เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็น Dodge V หก นะครับ จอดหลายวันแล้วเนาะ เดี๋ยวพามาดูมีปัญหาความร้อนมา ผมจัดการอะไรให้บ้างนะครับ เอาอันดับแรกเลยก็มีครอบกรอง แล้วก็มีท่อกรอง สี่ นิ้วแม่งโคตรโหดเลย ดูนี่ สี่ นิ้วนะผมย้ำดูภาพรวมเลยพี่แชมป์แม่งโคตรโหดเลย หม้อพักน้ำนะครับ ดีไซน์สร้างแบบสวยๆเลยพี่แชมป์มาโฟกัสหน่อยพี่ ผมออกแบบเองเชื่อมเองนะครับ ดูเลยผมกล้าดูใกล้ๆ standard ครับ ล็อกเนี่ย standard หมดตัวนี้ ล็อก standard เลยนะครับ ผมโฟกัสได้งานผมหม้อน้ำนะครับ เป็น สองร้อย หลอดนะครับ ฟินทีนะ เป็นของโตโยต้าแท้นะครับ ผมบอกว่าแท้นะ ฟินทีสองร้อย หลอดนะครับพ่วงด้วยพัดลม เป็นวอลโว่นะครับสองตัวไม่โคตรแรงเลย นี่ครับทีแรกลูกค้ามามาตัวเดียวนะพี่แชมป์นะ มาตัวเดียวนะครับ ผมรับแก้รับจบให้ ผม test แล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูความร้อนเนาะ ผมเปิดแอร์ไว้เดี๋ยวผมเร่ง สี่พัน รอบเนี่ยผมแช่ไว้ผม test นานแล้วนะ ความร้อนไม่ไม่กระดิกเลยนะครับ วี หก นะ ผมรับประกันคันนี้แบบ ไม่จบผมไม่คิดตังค์อ่ะเอาง่ายๆนะครับ ผมบอกแล้วว่ายังไงก็อยู่เปลี่ยนมาสองเจ้าแล้วไม่จบจบที่ผม